พลังแห่งความสามัคคี คือชื่อผลงานที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง การวาดภาพประกวดจากวรรณกรรมไทย ระดับประถมศึกษาตอนปลาย ของน้องณัฐนนท์กู้เกียรติการ ในโครงการจินตนาการสืบสานวรรณกรรมไทยปีที่สาม โดยบริษัทชินคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน ซึ่งภาพที่วาดนี้เน้นถ่ายทอดข้อคิดดีๆ เกี่ยวกับความรักในพวกพ้อง และพลังแห่งความสามัคคีอันยิ่งใหญ่ของฝูงนกกระจาบ ที่นำพาให้หมู่คณะรอดพ้นจากภัยพิบัติทั้งปวง
วรรณกรรมที่ผมเลือกมาวาดคือเรื่องนกกระจาบแต่ความสามัคคี เพราะผมประทับใจที่นกตัวเล็กๆมีความสามัคคี รักกันช่วยเหลือกันให้หลุดพ้นจากอันตรายที่นายพรานเอาตะข่ายมาจับได้ครับ ถ้าคนไทยมีความรักความสามัคคีเหมือนนก จะทำให้ประเทศไทยเจริญรุ่งเรืองได้ครับ ประโยชน์ที่ได้รับจากโครงการนี้คือได้อ่านวรรณกรรมใหม่ๆ ได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ได้ทักษะจากภาพของคนอื่น และได้คำแนะนำจากอาจารย์เฉลิมชัยด้วยครับ
เพราะวรรณกรรมไทยแฝงไปด้วยข้อคิดดีๆมากมาย ชินขอบเชื่อมั่นในพลังสร้างสรรค์ของเยาวชน จึงขอเป็นหนึ่งแรงที่ผลักดันให้เยาวชนรักการอ่านวรรณกรรมไทย เพื่อส่งเสริมคุณธรรมและจริยธรรมให้กับเยาวชนสืบต่อไปค่ะ สนับสนุนโดย โครงการจินตนาการสืบสานวรรณกรรมไทย โดยบริษัทชินคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน